คุณผู้ชมคะวันนี้กูรูทางการตลาดในระดับโลกนะคะหรือว่านักคิดทางการตลาดค่ะศาสตราจารย์ฟิลิป คอตเลอร์มาบรรยายที่เมืองไทยนะคะในงานเสวนาเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจกับกลยุทธ์ทางการตลาดที่กำลังเกิดขึ้นในโลกยุคปัจจุบันคืออะไรนักการตลาดในเมืองไทยที่ดิฉันได้คุยด้วยบางท่านนะคะบอกว่าที่จริงหลักการของการตลาดไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะพื้นฐานยังเหมือนเดิมแต่ว่าบริบทของสังคมโลกที่กำลังเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นนักการตลาดต้องปรับตัวกันอย่างมากเช่นเดียวกับที่อาจารย์ฟิลิป คอตเลอร์บอกนะคะว่าการตลาดยุคใหม่จะต้องผสมผสานกับนวัตกรรมและจะต้องเน้นการทำสิ่งดีๆเพิ่มมากขึ้นเพื่อสังคมค่ะ โดยในระดับประเทศศาสตราจารย์คอตเลอร์ระบุว่าไทยไม่ควรจะละเลยเรื่องการตลาดโดยเฉพาะในช่วงที่กำลังเข้าสู่ Asean นะคะ โดยอาจารย์ได้กล่าวในช่วงแถลงข่าวในงานสัมมนา Values Driven Marketing ที่กรุงเทพธุรกิจจัดขึ้นค่ะ
I don't think you're going to become like the European Union, because the European Union uh, standardizes everything, and they have high labor mobility, uh, and they have one currency. You're not gonna have one currency. You're, you're not gonna become the United States of Asia or United States of Asean. But I think that you, you're, you're also raising a question, how do you uh, brand Thailand? How do you brand Thailand? Each of the ten countries in Asean has its own brand. They might say Dynamic Singapore. Uh, so you have, uh, you have to have a, a kind of an expression for your tourists about how you're different.
ศาสตราจารย์คอตเลอร์ย้ำบนเวทีในช่วงถามตอบกับคุณสุทธิชัยหยุ่นประธานเครือเนชั่นว่าสื่อสังคมเป็นเสมือนการตลาดที่จะมีเนื้อที่ให้ส่งสารได้มากขึ้นกว่าเดิม ได้มากกว่าสื่อยุคเดิมด้วยนะคะซึ่งเหมาะกับการตลาดที่เน้นการเล่าเรื่องขณะที่แนวคิดของอาจารย์คอตเลอร์การตลาด สามจุดศูนย์ เป็นแนวคิดที่ตอกย้ำคุณค่าของการตลาดที่จะต้องทำให้สังคมดีขึ้น
ประโยคนึงที่คอตเลอร์บอก marketing is everything ก็แปลว่าต่อไปเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะมาสู่การตลาด การตลาดจะทำให้สินค้าขายดีขึ้น การตลาดจะสร้าง innovation คือนวัตกรรมมากขึ้น การตลาดก็จะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยในสังคมเนี่ย พัฒนาไปในทางที่ถูกต้อง ฉะนั้นผมคิดว่าการตลาดเป็นหัวใจ แม้กระทั่งการเมืองก็เป็นมีการตลาดแล้วนะครับ เพราะว่าหาเสียงก็ต้องใช้การตลาด และระดับชาติอย่างประเทศไทยก็ต้องคิดถึง marketing คือการทำการตลาดของประเทศในตลาดโลกยังไงด้วยครับ
โดยในการเยือนไทยครั้งนี้อาจารย์ฟิลิป คอตเลอร์มีกำหนดพบกับนายกรัฐมนตรีไทยนะคะและยืนยันว่ามีแนวโน้มการจัดงานการตลาดระดับโลกในปีหน้าที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพดึงนักการตลาดทั่วโลกร่วมงานค่ะเพื่อตอกย้ำบทบาทของไทยในระดับภูมิภาคด้วย ดิฉันได้สัมภาษณ์ศาสตราจารย์ฟิลิป คอตเลอร์ด้วยนะคะพรุ่งนี้จะนำมาให้ดูกันนะคะถึงคำแนะนำที่ฝากถึงประเทศไทยกับการสร้างกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อเสริมภาพลักษณ์ของประเทศค่ะ